ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพง มาพบมาพ้อกับลุงใหญ่เนาะ ออกมาทางพี้พี่น้องเอ้ย อยู่กับบ่าวศรีราชอยู่ ท่งไฮ่ท่งนา อยู่ห้วยคือเก่าพี่น้อง มากินข้าวป่ามื้อนี้ ได้หรือบ่แหละ เปลี่ยนสไตล์ ปกติแหละเฮาสิได้เอาเบ็ดเนาะ มื้อนี้เอาแหพี่น้องเอ้ย แหคนละหลางมานี่ เพราะว่าเอาเบ็ดมาแล้วมันก็บ่หมานนะ ลางมื้อก็จนแทบว่าสิบ่ได้กิน ได้กินข้าวอันจ้ำแจ่วเนาะ มื้อนี้มาเปลี่ยนลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เอาแหมามื้อนี้ กับบ่าวศรีราชสองคน เตรียมพร้อมเลย ปีเป้ทางหลัง <laughs> ข้าวน้ำครบสูตรมานี่ เอารถมาคันเดียวพี่น้อง รถลุงใหญ่ตีนฮั่วมานี่ ตื่นเช้ามาว่าตีนฮั่ว ก็เลยเอารถบ่าวศรีราชมา เป็นจังไดแหละ มาหม่องเก่าพี่น้องเอ้ย แถวเก่าเนาะ แต่ว่าเฮาเปลี่ยน แต่ว่าเอาแหมามื้อนี้ วังนี่วังเก่า น้ำบกแล้ว แต่ว่าแถวคืออีกเนาะ ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันพี่น้อง มากินข้าวป่านำกันมื้อนี้เนาะ โชคหมานก็ได้กินข้าวป่าพี่น้อง ถ้าโชคบ่หมานก็จ้ำแจ่ว คือเก่าคือเดิม มาเอาบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาบรรยากาศ เอาบรรยากาศดีๆ ตอนมาฝากพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้อัน ปลาหน้าน้ำก็มีอยู่ แต่ว่าบางเทื่อเฮาก็บ่ได้มัน เพราะว่าเพิ่นอยู่หนองนี่เนาะ บ่มีปัญญาเอาเพิ่นเนาะ มื้อนี้เปลี่ยนสไตล์เบิ่ง เอาแหมา ได้กินบ่พี่น้องเอ้ย มาลุ้นพร้อมกันเนาะ ลุ้นไปนำกัน ปลาหลายเด้อ เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ กล้องหน้าพี่น้องเอ้ย มาฮอดที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ท่าเก่า นี่เด้ คือยินเสียงเพลงฮ้องเด้บัด บ่าวศรีราชกับไผเนาะ ปกติคนสิมาหลายพี่น้องเอ้ย วังนี่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่พ้อ บ่มีไผ บ่ได้ออกมา เพราะว่าสิออกมามื้อใดมันก็หนาวนะ มื้อนี้มันฮ้อนพี่น้องเอ้ย โอ้ วังนี่ปกติเพิ่นบ่ได้ อันนี้เพิ่นเอามานี่ลงเบิดเลย นี่หม่องเพิ่นกิน โอ้ ปลา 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 หลายครับ เอาลงนี่เลยพี่น้องเอ้ย ไปไปไป ลุ้นกันเลยพี่น้อง เอาแห เอาแหมานี่ เดี๋ยวลุงใหญ่สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ก็คือบัดกินพุ้นพี่น้องเอ้ย <laughs> มากินข้าวนำกันแซ่บๆ เนาะ ถ้าได้เนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย วันนี้สิโชคหมานบ่ เที่ยงแล้วพี่น้อง เฮ็ดกินบาดนี้ พักเที่ยง พักเที่ยง ได้หลายเติบแล้วว่าสิ ไคกว่าเบ็ดอยู่เด้อเนาะ
ไคกว่าเบ็ด
10 เท่า ก็ได้พี่น้องเอ้ย เออ นี่กินเฮ็ดกิน เฮ็ดปลาน้อยบ่ แต่มันบ่ตายก็จะ เพราะว่าขังไว้ เพราะว่าปลาน้อยนี่เพื่อเฮาเมือนี่ย่านเปื่อยไปว่ะ
เปื่อย ตัวน้อยเนาะ
เออ เอาแหพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เปลี่ยนสูตรใหม่ มาปกติจนสิว่าบ่ได้กิน แต่เก่าก็ได้ วันนี้เอาแหมา อู้ ได้ยินเสียงรถไถ สงสัยสิมีหมู่แล้วบาดนี้
เบิ่งแล้วเนาะ
คือสิแม่น
แม่นจะบ่
แม่นเลยแท้ๆ คนหลายสิได้อยู่ โอ้ ได้หลายเติบ เตรียมมาเลย เตรียมพร้อมเลย หม้อเลย เจ้าบ่เอาพริกอันสุกข่อยนะมา พริกสุกนะ ลงข่อยนะ มันเป็นพริกเหนียวเลย
พริกดิบเนาะ
เออ สุกเจ้าดอนมันบิใส่ง่ายเนาะ บ่ค่อยได้ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย น้ำหลายบัดนี้ คนสองคน มันโดด บ่ ปลาก็มีอยู่ แต่ว่าน้ำมันกว้าง คือได้ยินเสียงรถไถมาเลย หมู่มาเลยบัดนี้ มีหมู่มาอยู่ดอก ย่านแบบว่าเพิ่นออกมาสวยนะเนาะ อยากหนาว ก็ฮ้อนเด้สำหรับเฮาบัดนี้นะ กินอยู่กลางห้วยแบบนี้เลยพี่น้อง ป่าไม้ใหญ่พู้น บรรยากาศ แดดฮ้อน กินแล้วก็ย่อต่อ เบิ่งน้ำ น้ำมันกว้าง สองคนก็น้ำจนขุ่น เออ พอได้อยู่เนาะ อยู่นี่เลย เฮ็ดกินอยู่นี่เลย กินข้าวป่า
บ้านๆ เด้อ
มากินแบบธรรมชาติน้องเอ้ย
เคียงละเคียงเลย
หักออกเลย ปักมือซะ นั่นแหละ
ความสะอาดบ่มี
สะอาดดีแล้วอยู่นี่นะ
สุดยอดเนาะ
ตัวนี้อยู่ป่าเนาะ หาใช้ได้ ปลาก็ได้หลายนึงตัว มันได้กินนี่
ช่วยอยู่
ปลางามดีเนาะ เอาอันมือเสาะๆ โลดแหละ ปลานี่ซื่อๆ จะเจ้าขี้เนาะบ่
บ่ออกก็ยากนะ
นั่นแหละตัวนั้น
เนาะ
บ่ได้ขี้ดอกปลา โอ้ย เกล็ดมันจนออกเบิดเลยตัวเอ้ย
นะ
นี่น่ะ เออ ยังย่องไว้แล้วก็เอาออกเลย เออ ตัวใหญ่อยู่นั่นน่ะ แม่นอยู่ ตัวน้อย ฟังเบิ่งช่วงเที่ยงๆ นี่ จะว่าจะมีคนมาร่วมบ่จ๊ะ คือได้ยินเสียงรถไถ
ข้างหม้อแล้ว เดี๋ยวให้ย่างไปเบิ่งรถเลย
เอามดแดงมาใส่นำ
ผักบัวเสียง
เสียงไหน เสียงกี่นี่ เออ เพื่อนนะ หลายครับ มือใหม่ก่อน ลืมนะ ลืมสอย ลืมเอาบัวใส่ ป๊าด เบิด
โอ้
หลายเจ้า ใส่ไผก็ได้ กินข้าวแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มากินข้าวป่า บรรยากาศ โอ้ คักกะเลย กินแล้วก็ยังอยู่ได้นี่นะ นี่ อันนี้ปลานั่นยังบ่ตายตัวนี้นะ เป็นปลาค่อ ปลาค่อสามสี่ตัว มันบ่ตาย เอาไว้นี่ แต่ปลานั่นแบ่งกิน กินข้าวแล้วก็ยาวต่ออีก อีกช่วงบ่ายๆ จักหน่อยจั่งเมือเนาะ ตุสิเนาะ ให้มันอันค่ำไว้แน่ เมืออยู่เฮือนก็นานค่ำฮ้อนพี่น้องเอ้ย ยามฮ้อนก็อยู่เฮือนก็บ่คัก โอ้ ปลาค่อเจ้าใหม่มาแล้ว เฮ็ดกินกลางป่าเลย บรรยากาศคักคักคักพี่น้องเอ้ย
แบบนี้บ่ต้องผิดหวังเลย
เออ ต้องได้กินนะ มีแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังเท่านั้น กะเกียบมาโลดบัดหาเลย บ่พลาดอยู่แล้ว เอาแหมานะ ได้กินอยู่แล้ว แต่ก็เอาเบ็ดมา เบ็ดมาบ่ค่อยได้กิน มดแดงเอาใส่ได้บาดนี่ เดี๋ยวหามดแดงมาใส่ก่อนพี่น้อง จักหน่อยกินข้าวนำกันแซ่บๆ มานี่ สุกเป็นที่เรียบร้อย เห็นได้สิปรุงได้ เอาใบเป้ามา
ก่อนเด้อ
แกงปลา แกงปลา ธรรมชาติคัก <laughs> นี่จะว่าธรรมชาติ นั่งกินค่อยๆเอียง กินเลยยาวต่อ
มีน้ำคือเก่า
เออมีน้ำมันร้อนเนาะ
โอ้โห จะปรุงไว้เลยเหรอ
ปรุงเรียบร้อยแล้วครับมันบ่พอแล้วก็ใส่ไป
ช่วยอยู่คอมแล้วลุงใหญ่
โอ้ย <laughs> ลด
เต็มถ้วย
นี่
จะได้กินบ่
ลงมือกัน
ฮะ กินข้าวปลาแบบนี้เลย
คัก
หอมแท้
ในตัว
นั่งเลยแหละ
กินเอาได้เอามาเข่าเด้อ นั่งกินได้ สุดยอดสุดยอดนะตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ยฮอดยามกินเลย
เนี่ยกะโอ้ ปลาหายใจละ
จำ
เดี๋ยว
จึง หากินมาน
กินให้ มานเนาะ ให้มานกว่าเก่า
ฮีดคอง
ได้หลายกว่าเก่า
ฮีดคอง เอาเลย
นั่งพื้นได้แล้ว
นั่งแล้วเนี่ย
นี่ได้กะสิลงน้ำเลย
นี่เด็กที่ลงน้ำอยู่
มาเด้อสิเชาะ
กินพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวแล้วกันใส่กล้องเจียวรอเจียวไปว่านะ นั่นแหละ
มีประเด็นจ้ะ มีบ่จะใช้ประเด็นบ่
อ๋อ
ใช้ประเด็น
สมบูรณ์แดง
ครับเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ หายากเลยพี่น้องที่จะกินแบบนี้นะ ธรรมชาติ ธรรมชาติธรรมชาติเลยนะ
มากินข้าวปลาแซ่บเนาะ
ทำไว้อยู่ด้วย
ทำไว้
ทั้งปิ้งทั้ง แกง อยากกินน้ำกรอบหมดแดงเลย กล้าเกลียดมากเลย ปลาก็น้อยพอดีเนาะ
น้อยพอดีแกงพอดีมีพอดีกินเบิดโตเลย
ลำ หมดแดงเลย แดงไล่ ไล่รุ่นเลย
เจ้าของเตียงเรานำไปจากมา
เหนื่อยป่ะ
เห็นรถทางไหน
มันจะคน
เห็นแต่รถ คันเดียว
รถไถอะ
บ่
รถจักร
รถ หน้ารถที่ห้องเฮาจุก่อนนะ
ห้องอะ
เอ้า เออ ตอนนั้น
คนนะ
เห็นแต่รถอยู่
บรรยากาศดีด้วย มาหลายมื้อลมเนาะ หนาว ฮ้อน ซี้นหวาน ปลาสุด ข้าวเบ็ดมา
มาก็ได้กิน
ข้าว กินปลาใหญ่ เฮากินหมด หมดกินเฮาเลย ใบครบกันเลย แกงมดแดง แกงมดแดง
น้อยพอดีกินเด้อเนาะ
ย่านอันก้างอีก เดี๋ยวนี้
ไงนั่งอยู่ก็ไอ้นั่งกระหม่อมครับ
เห็นได้ นั่งมือถอยลงอ่ะ ถ้ากินวังหินคืออันที่แพ็คแล้วสิ
เนาะ นับคือกันเนาะ
เอาบนตึกอยู่หั้นบัด จะได้หัวไข่ใช่เอาน้องได้
กิน
ข้าวมันเป็นเหล็กเนาะ
มา
แบบหนักเนาะ ว่าหามาครั้งนี้เขา ว่าตาเกียงพออยู่ พอครั้งแรก
มากระสอบ
มากระสอบ สิได้บ่ มาได้ดิ
เกินคาดหมายเนาะ
ยังอีกแยง
มาตอนเมียตอนแม่
พอดี กินเลย
พอได้กินแลง เดี๋ยวมันฮ้อนคักๆ จักหน่อย ย่านคนนี่
คนมาหลาย
มาหลายเนาะ
บอกกับบ้านเฮาเพิ่นก็มีเวียกในมื้อนี้เนาะ
แม่น
เพื่อนดีบ่ เสียมาแต่ไทย ไปหาเงินอยู่ไทยพี่น้องเอ้ย
หาเงินบัดเสียครับ เสียชีวิต
เสียชีวิตอยู่ไทย
วาสนา
วาสนาคนเฮา ดิ้นรนหาจนตายเนาะ แซ่บเลย เดี๋ยวกินกับน้ำเนาะ มะนาวเหมือนกันเนาะ
แม่น แซ่บ
น้ำเลยเก่ง
ด่วนเนาะ
ด่วนเลย นั่น บ่ายโมงแล้ว หิวข้าวอยู่ กินเลย กินเลย ปลาเจ้า
ปิ้ง หาลุยต่อแถวนี้คือเก่า พอตุกไปที่มาก็ได้อยู่ พอได้อยู่
ปลาน้อยเนาะ ปลาคอก็ได้อยู่ เนื้อก็ได้อยู่เนาะ ยำหมด อร่อยด้วยกัน อยู่เฮือนก็ฮ้อน ก็คงอยู่กับยามฮ้อน
ฮ้อนคักจักหน่อย ยันเพื่อนจะมาคู่มื้อ มา
มากินข้าวปลาเนาะ
เมื่อ
กลับมากะพอได้กุ้มกินเนาะ คำออกมาเอาแหมานะ
กุ้มเนาะ
กุ้มฮอดแดงหมดแล้ว นี่ก็อ่านว่ากุ้งแดงนั่นนี่
เนี่ยจัดผักมาคักๆ หอมบัวแฮะ
ลืม
ดอกเนาะ
แม่นว่าลืมหรอก นี่แหละพวก
มาลองบ่
มาลองเบิ่ง
มาลองเบิ่ง
นะ มาแล้วเผา แล้วหนูมาน้ำมันก็หลายเนาะ เราคิดว่ายังบ่ได้
ปกติมันขาดวังอยู่นี้
แม่น มันขาดอยู่นี้ ตลอดนี้ คือมาอยู่ น้ำมันขาดแล้ว มันก็ปลามันก็ได้ง่ายบัด นี่แหละ น้ำมันขาด สามสี่คนขึ้นไปยังได้ปลา ปลาบ่อึดจะสุกเนาะ
ธรรมชาติงาม เป็นยามฝน
นี่ตำเด็ก
หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มนะ
เจียวแล้ว
มันบ่
บัว
เออ หอมบัวนี่เนาะ
บัว น้ำนี่กินมันแดงอ่ะ เหมาะกินจนเกลี้ยงครับ เนี่ยก้าง <laughs> แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย กินข้าวธรรมชาติ กินได้ยาวต่อบาดเนี่ย ป้าสองคนเฮาก็น้ำขุ่นเนี่ยนี่ <laughs> เรื่องพวกกันมาสอดดีกินดีบ่ เนาะ มีคนมาสอนดี เออ เบิ่งปลาหลายอยู่ในแคมมันเนาะ บัดนี้เฮาเลาะเอาแถวแคมมันนี่ อิ่มเนี่ยพี่น้องเอ้ย บัดนี้มายาวต่อบาดนี้ โอ้ บรรยากาศกะลงน้ำเย็นๆ อยู่ห้วย โอ้ย คักปานหยัง ไปพี่น้อง บัดนี้กลับบ้านกลับซอง ได้ปูได้ปลาพอสมควรอยู่ ได้กินอิ่มอีก แล้วก็ได้ปลาเมือกินแลงอีกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ กลับซองกัน มันก็ตอนนี้ก็ตกอยู่บ่าย 2 เกือบบ่าย 3 เนาะ ใกล้สิค่ำแล้ว โอ้ ว่าสิย่างก่อนเลย เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ปลาเนาะ พอได้แนวแลง แล้วก็ได้กินอีกนี่ ออกมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้องเอ้ย ออกมาหาปูหาปลา ออกมาแป๊บหนึ่งก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ อยู่เฮือนก็คือว่านานค่ำแท้ๆ กะเกียมมา ถ้าเอาปกติก็ลุงใหญ่ก็สิได้พากันเอาเบ็ดเอาหยังมาเนาะ แต่มื้อนี้พากันเอาแหมาพี่น้องเอ้ย ก็เลยเกินคาดอยู่ เพราะว่าปลาที่เฮาได้ก็หลายพอสมควรเนาะ เป็นปลาธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ลำห้วยลำฮ่อง อยู่บ้านเฮาเองนี่แหละ กระทั่งได้กิน กระทั่งได้เอาเมือใส่ครอบใส่ครัวอีกพี่น้องเอ้ย เนี่ยการทำมาหากินเนาะ นี่ หลายเติบเนาะ
หลายเติบ
กุบแลง กุบแลงพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ โอ้ ปลาคอใหญ่ <laughs> ปลาคอใหญ่ทั้งปลา นี่ ตายแล้วจักสิ
ตายแล้ว
ตายแล้วเนาะ
มาขึ้นน้ำดนเลย
กุบแลงเนาะ ไป ปลากลับซองกันมานี่ ได้กินอิ่มแล้วก็ได้อันนั่นอีก ใส่ชุดนี้เลยบ่เนี่ย ใส่ชุดนี้เลยบ่เมือนะ <laughs> เปียก ไป กลับบ้านกลับซองพี่น้องเอ้ยมานี่
เกินคาดเนาะ
เกินคาด เกินคาด กินอิ่มอีก ได้กินอิ่มแล้วก็
ลงน้ำบ่เป็นตากินอิ่มมาได้เลย
<laughs> อืดเนาะ <laughs> กินอิ่มแล้วลงน้ำต่อบ่ อืด <laughs> เป็นเมื่อยๆ แบบใดแบบนึงเนาะ
แบบใดแบบนึง
<laughs> ตะกี้เดี๋ยวปวดอยู่ แต่กินอิ่มแล้วลงน้ำแล้วอะ คือเป็นคาดๆ หน่อยนึงอะ ท้องก็คือว่าน่ะ
มื้อนี้มาทดลองมัน
มื้อใหม่จะกล้าเกียมใหม่
กินคัก
กินคักๆ กินแล้วเซาเมื่อยบัดนี้เนาะ
แม่น
บ่เฮาลงได้
แม่น ต้องเซาเมื่อยก่อน
กินให้เข้าลงท้องลงหยังก่อนจั่งลง ก็นี่เลยกินแล้วลุยเลย อืดพี่น้องเอ้ย บาดนี่ เมื่อยสิไม่เมื่อยมาเนี่ย กลับบ้านกลับซองกันมานี่ ถือว่าเกินคาด ได้กินแล้วก็ได้เอาเมือนั่นอีก
ตามต่อคือเก่าเนาะ มื้อใดว่างก็สิได้ออกมา
แม่น มื้อใดว่างพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย แต่บัดนี้ก็ว่าสิออกตลาดอีกบ่บัดนี้นะ
ตลาดเมื่อนี่
2 โมง 3 โมงแล้วเพิ่นยังสิไปหน้าอยู่
มีเวียกต่ออีก
มีเวียกไปทางหน้าอีก ไปซะ กลับบ้านกลับซอง ใส่โส่งขาสั้นนี่บ่เมือนี่
เปลี่ยนบ่
เปลี่ยนได้ข่อยเนาะ กล้าเข้าบ้านเด้
เปียกมันบ่มีอันนั้นใส่
เปลี่ยนชุดก่อน